สนับสนุนโดย อีเดมิสึ
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเราได้ชมภาพบรรยากาศกิจกรรมในช่วงเช้าของงาน Club Hunter Day by Idemitsu ซึ่งต้องบอกว่างานเริ่มต้นตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ที่แบรนด์ต่างๆได้นำอุปกรณ์มากมายมาให้กับแฟนคลับของเราได้ทดสอบ ไม่ว่าจะเป็น Golf Channel Academy Thailand Titleist ซี เอ็น เอ็กซ์ และ Golf Pride Nike อุดมพาณิชย์ที่นำก้าน Mitsubishi มานำเสนอ TaylorMade Custom Craft Ping รวมถึง Bangkok Golf Center ที่นำพัตเตอร์มากมายรวมถึงเครื่อง Sam Putting Lab มาให้กับแฟนๆเราได้ทดสอบกัน
See, you're never gonna defeat me, 'cause baby, I'm back to me now, and I can finally fly, fly, fly. But now that you're gone, I can fly.
ไหนน้องเต้ตีโชว์พี่เขาหน่อยสิ นี่เยี่ยมครับ เป็นไงบ้างครับน้องเต้
ก็มันมันก็แข็งอยู่
โอ้โหต้องแข่งอยู่แล้วครับ ยาวขนาดนี้
หลังจากที่เสร็จกิจกรรมในช่วงเช้า แฟนคลับของเราได้ขึ้นไปบนคลับเฮาส์รับประทานอาหารกัน ก่อนที่จะออกรอบตีกอล์ฟกันในเวลา สิบสองนาฬิกา และในตอนตีกอล์ฟในตอนบ่าย ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับ เรามีกิจกรรมในสนามถึง เจ็ด หลุม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมและโปรเอ็มจะพาไปชมกันครับว่ากิจกรรมในแต่ละหลุมมีอะไรบ้าง มาถึงกิจกรรมที่หลุมแปดนะครับพาสามนะครับอยู่กับกิจกรรมของไนกี้นะครับบงบงนั่นเองเป็นไงบ้างครับหลุมนี้ทำอะไรกันบ้าง
ครับ ไนกี้ ครับผม
หลุมนี้เราจะมีรางวัลเบอร์ดี้ครับ
ครับ
ใครที่ตีได้เบอร์ดี้นะครับ ก็จะได้ลูกกอล์ฟ อาร์ แซด เอ็น Black ตัวใหม่สีโวล
อื้อหือ
หนึ่งโหล
สีโวคือสีออกเขียวๆคือสีแบบนี้เลย
เขียวๆ
สีนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อที่เราเห็นเรืองแสงเรืองแสงกัน
หนึ่งโหลเลยครับ
ครับผม
หนึ่งโหลเลยครับ
ครับผม
ให้หนึ่งโหล
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตีมั่งได้ไหมพี่
ได้ครับใช้เหล็กใช้เหล็กนี่ลองตีได้
โอ้โหโปรเอ็มโปรเอ็มเดี๋ยวก่อน แต่จะตีเบอร์ดี้หลุมนี้ไม่ง่ายเพราะว่าหลุมแปดที่
เออ ครับผม
Riverdale ถ้าใครมาตี
โอ้โห
ถ้ากล้อง pan ไปนะครับนี่เลยเราเล่นกันที่กรีนข้างล่าง
ลองดู ใช่
คือกรีนข้างล่างเนี่ยเป็นกรีนเกาะแล้วน้ำล้อม รอบ
Island Green นั่นเอง
Island Green แล้วต้องบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหลา
ครับผม ครับ
ลงเขาแล้วก็ลมแรงพอสมควร
ใช่ครับ
โดยที่ทางไนกี้เตรียมมาก็คือมีเหล็กมาให้ทดสอบด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือใครถ้าสมมติจะตีเหล็กตัวเองก็ได้หรือว่าถ้าอยากจะลองตัวใหม่ Vapor
มีให้ลองครับ
มีให้ลองที่นี่
มีให้ลอง
ใช่ครับ
แล้วถ้าใครทำเบอร์ดี้ได้
เอาไปเลยครับหนึ่งโหล
รับไปเลย
โอ้โห
โอเค
อาร์ แซด เอ็น Black
อาร์ แซด เอ็นคือรุ่น
สีโวล
โหราคาน่าจะแพงนะรุ่นนี้ตัวท็อปตัวท็อปสุดนะ
ตัวท็อปสุด ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค
ตัวที่ไทเกอร์ใช้ด้วยใช่ไหมพี่
ครับ
โอ้โห
อ่า
สุดยอดเลยอยากได้บ้างอ่ะโปรอิน
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวลองไปชมภาพกันว่าใครตีใกล้ธงใครได้เบอร์ดี้บ้างแล้วหรือว่าใครตีตกน้ำยังไงบ้างนะครับตอนนี้ขอบคุณที่คุณวิบงครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลังจากที่ผ่านไปแล้วสองกวนเนี่ยสองเบอร์ดี้แล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นภาพยังไงบ้าง เอาละครับท่านผู้ชมครับ เราก็มาสัมภาษณ์นักกอล์ฟที่เข้ามาเล่นมีความรู้สึกยังไงกับหลุมนี้ครับ หลุมแปด
โอ้ดูน่าจะยากนะครับ
ครับผม ในหลุมนี้คือเป็นเอ่อเป็นเกมของ ไนกี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เกมของ ไนกี้เนี่ยคือเขามีกติกาอยู่ว่าถ้าคุณตีได้พาเบอร์ดี้เนี่ยได้ลูกกอล์ฟหนึ่งโหล เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยของ ไนกี้
ครับ
รู้สึกไงบ้างหลุมนี้
โหตื่นเต้นมากเลยครับ
พยายามจะทำให้ได้เบอร์ดี้หรือเปล่า
พยายามครับท้าทายมาก
โอเค
ว่ากดดันกล้องกันหรอวะ
นี่คนนี้เลย เป็นไงบ้างหลุมนี้รู้สึกไง Island Green ด้วย
ครับดูตีลงเนินเยอะครับน่าจะยากมาก
ครับผมวันนี้ทวนลมด้วยนะ พยายามทำเบอร์ดี้หน่อยไนกี้เขาอยากแจกมากเลยวันนี้ลูกกอล์ฟ
ครับอยากได้ลูกกอล์ฟมากครับ
ครับผมงั้นขอพี่เขาดีๆเลยเป็นไงเนี่ย
ให้เลยไหมครับ
<laughs> โอเคให้เลยไหมครับ ถูกต้องครับผม
ชัดเจนมาก
ตีแฉงจริง
คุณวรศักดิ์เป็นไงครับ หลุมนี้กดดันไหมคุณวรศักดิ์
กดดันครับ
ครับผม
น่าจะยากครับ
ครับผม
ทวนเยอะด้วยครับ
แต่พยายามทำเบอร์ดี้ให้ได้นะ ผมเอาใจช่วย
ได้ครับ
เอ้ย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 
หมดการหน้าต่างม้วน
คุณประวิทย์ดูจากเสื้อแล้วดูน่าจะมีเขาเรียกว่า มีราศีมีราศี
อะไร มีโอ้โหหลายสีด้วยดิครับ
ไม่เขานี่ไนกี้ไงเขามีสีแบบ
อ๋อสีตรงกันใช่ไหมครับแจกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับผมแจกเลยครับผมต้องไปคุยกับพี่เขาเองครับผม
อ๋อไม่ใช่ <laughs>
นะ
โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคอ๋อนี่นาฬิกาด้วยเป็นไงโอ้โหคุณประวิทย์ทำการบ้านมาดีมากคุณกะตีหลุมเดียวใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยดูดิ นี่ความหวังของหมู่บ้านเว้ย
สนับสนุนโดย อีเดมิสึ